ส่งกำลังใจสำหรับลูกๆทุกๆคน ที่เดินตามฝัน ในวันที่สำเร็จเราพอบ่ได้อยู่นำเช่นผมคือกันครับ คิดฮอดพอผู้ก่อตั้ง ลูกชายคนนี้คือ DNA ของพ่อครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดี กินดี ในทุกก้าวย่าง พอขีดเส้นทางให้ลูกบ่มีคำว่าทุกข์ล้มลุกคุกคานนานปี จนฮอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA ยามใดพ่อ DNA พ่อสิโอบกอด ยามใดคือหอด สายเลือดนักสู้ ก็ยังส่งจิตล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนหมดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นบ่เป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA ขึ้นหอดพ่อเด ขึ้นหอดทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเหตุใด ละเด้อ ลูกชายคนนี้เห็นได้แล้วพ่อครับ เป็นกำลังใจสำหรับลูกๆทุกๆคนครับ ที่มีชีวิตคล้ายๆผมนะครับ บางคนเดินตามฝัน นะครับหอดมือที่สำเร็จเราพอบริยูนำเช่นผมคือกันครับ มาหอดเส้นชัยเราพอบริมีลมหายใจอยู่นำบ่คิดว่าสาวน้อยแพงครับสิบ่หอดมือนี้เลยครับ ต้องขอบคุณสำหรับนะครับ ทุกๆกำลังใจที่เคียงข้างมาเสมอ พร้อมกับลูกทีมหลายร้อยชีวิตครับ ที่เคียงข้าง สู่มานำกันครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนหอดจุดหมาย แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บ่อยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ
สายเลือดนักสู้ DNA ของคนจนผู้ยิ่งใหญ่นะครับบอสโจมือนี้มายามพี่ยามน้องทั้งโคราชหลังจากห่างหายไป
บ่ได้ขึ้นเวทีเป็น
2-3 มือ บนอาทิตย์หนึงเหรอดิฮะ
นะครับ ประมาณเกือบ10 มื้อแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องเพราะว่าติดนะครับทางด้านถ่ายทำภาพยนตร์นะครับดูแลทางด้านนะครับเกี่ยวกับหนังอยู่
ฝากไปกับพี่กำลังเด้อหนังเข่าโลกเมื่อไหร่นะครับพี่น้องก็ให้การสนับสนุนน้ำเนี่ยเอ้าว่าน่ะเสียงตัวยังไปบอกข้าวบุญกับพี่กำลังสักวันเนาะนะครับวันนี้ มาเฮ็ดบุญป่าป้านะครับโดยบอสโจพ่อนนท์พ่อเอกแม่หน่อยนะครับน้องอุ๋งอิงมา ทอดผ้าป่านะครับกับหลวงปู่เฮาและช่วงนี้เอาเรียนเชิญพระเอกหน่อยเฮามาที่นี่ทั้งพระเอกหน่อยพระเอกใหญ่เฮาลงไปหาพี่หาน้อง
เมื่อนี้เป็นงานบุญนะครับกราบนมัสการไปยังนะครับหลวงพ่อเสือนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับสาวน้อยแพงเมื่อนี้รวมทำบุญนะครับนุ่มโจตั้งต้นผาบาไว้30,000
ครับ
บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ พ่อเอกแม่หน่อย 10,000 บาทเสียนนท์เจบี
ครับ
10,000 บาท
เป็น 50,000 บาทแล้วนะครับ
นะครับ แม่ครับแล้วก็ทีมงานเฮาเดี๋ยวก็ดีนะครับรวมทำบุญกันอีก
พี่น้องก็สิรวมต่อยอดน้ำกันบัดที่นี่นะ
นี่บัดนี้นะครับพี่น้องสิรวมต่อยอดเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดบ้านเฮานะครับเอาลงไปหาพี่ให้น้องได้เลย
มา ยอดน้อยยอดไหลขึ้นเยอะกับพี่กับน้องเด้อบัดที่นี่เลขสิออกตัวใดพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวนะ
เมื่อนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของรางวัลพีเอ็นช็อปลูกพี่ผมครับเฮียพี
<laughs> เชิญคร่ับ
นี สวัสดีครับลูกพี่ผมครับขอบคุณมากครับฝากไว้นะครับร้านพีเอ็นช็อปในโคราช นะครับมี2สาขาเลยทุกอย่าง20 บาทเนาะนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับมาน้ำใจขอบคุณมากพี่ชายผมนะครับพีเอ็นช็อปสองสาขา
ใส่ชุดแดงมาร่ำรวยรวยไปหนา
มาแจกอั่งเปาที่งานพร้อม
นะครับ นาน
นะครับเฮียพี่เสียพี่นะครับฝากไว้ด้วยขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับนะครับพี่น้องไกลๆแถวๆนี้ไปอุดหนุนได้แล้วเด้อนะครับ เอาบอก <laughs> วันนี้วันตรุษจีนซินเจียยุอีซินนี่หัวชัย
แมน
ครับคุณอิสุปูสุคนเอ้ามียังฝากพ่อน้องส่งให้หัวหน้าต่อเลยบัดนี้นี่เอา
ทำด้วยน้ำกัน เอารวมทั้งบุญกับทางวัดครับ ขอบคุณมากมายเลยนะครับ สำหรับกำลังใจในค่ำคืนนี้ วินาทีนี้ครับเป็นการโชว์ระบบแสงสีเสียง เอาใจวัยรุ่นสำหรับคนโสดครับ คนโสดชาวโคราชส่งเสียงมา